สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ข้อมูลและรายละเอียดต่างๆภายในองค์พระจากการสแกนแล้ว วิศวกรผู้ออกแบบก็จะสามารถออกแบบโครงสร้างเหล็กภายในองค์พระได้ โดยมีการแบ่งโครงสร้างสำคัญสำคัญออกเป็นสองส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกคือโครงสร้างหลักซึ่งถือเป็นแกนสำคัญในการที่จะยึดองค์พระให้ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง ซึ่งโครงสร้างหลักนี้จะมีลักษณะเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่จะใส่เข้าไปในพระบาทขององค์พระทั้งสองข้าง โดยแกนหลักนี้สูงขึ้นไปถึงระดับไหล่ จากนั้นจึงทำการยึดแกนทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ด้วยโครงเหล็กล้อมรอบ ในส่วนที่สองคือโครงสร้างรองทำหน้าที่เป็นเสมือนแขนที่มีอยู่รายรอบตัวโครงสร้างหลัก ยื่นไปยึดแขวนไว้กับผิวองค์พระทำให้แข็งแรงมั่นคงนั่นเองครับ ขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์